สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้ก็จะพามาชมรถแต่งหล่อๆอีกหนึ่งคันนะคะ พร้อมส่งมอบนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดิบขายดีมากๆนะคะ 4 ประตูยกสูงของเรานะคะ DBL XLS นะคะ ราคาค่าตัว 889,000 บาท เครื่องยนต์ 2.0 170 แรงม้านะคะ 405 แรงบิดนะคะซิงเกิลเทอร์โบต้องบอกเลยว่าประหยัดตอบโจทย์นะคะ โปรโมชั่นดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 0%นะคะ หรือนะคะชุดแต่งจัดเต็มนะคะ ส่วนลด 100,000 เราก็ใส่ให้ไม่หยุดยั้งเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ก่อนสงกรานต์นะคะ ใครที่อยากได้รถหล่อๆ กลับไปเที่ยวนะคะ สาดน้ำกันนะคะ ดับร้อนก็ทักเข้ามานะคะ ที่เบอร์ 061 169 8999 เลยนะคะ หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ Ford รุ้งพาลุย Channel นะคะ หรือว่าเพจนะคะ ก็ติดตามติดต่อได้ทุกช่องทางเลยค่ะ เดี๋ยวลุงจะพาชมรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวลุงจะพาชมด้านหน้าไปก่อนเลยนะคะ เริ่มต้นจากตัวไฟหน้าก่อนละกันนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะลำแสงสีขาวนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะส่องสว่างกลางวันนะคะ ตัวนี้เป็นทรง C-clamp ที่มาจากโรงงานนะคะ ใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปนะคะ เพิ่มกิมมิคให้กับตัวรถนะคะ เพิ่มความโดดเด่นเหมือนเราเขียนอายไลเนอร์นะคะ สำหรับชุดแต่งนะคะคันนี้นะคะ แต่งเป็นชุด Raptor เข้ามานะคะ จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆด้านล่างสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นสีดำล้วนได้นะคะสำหรับด้านล่างค่ะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ตัวนี้เราจะเว้านะคะ ให้ใช้งานได้จริงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูซุ้มล้อที่เข้าเซตมากับชุด Raptor นะคะสำหรับการตกแต่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีดำด้านนะคะ เพราะว่าตัวรถเป็นสีดำเงานะคะ จะเพิ่มกิมมิคให้กับตัวรถนะคะ ดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะสำหรับห้องระบายความร้อนนะคะ หรือว่าอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นตะแกรงด้านในรวมถึงด้านบนด้วยนะคะ ตัวตะแกรงนะคะ กรองเศษขยะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรังผึ้งที่ตกแต่งโทนสีดำนะคะ เน้นดุดันเลยนะคะสำหรับตัวรังผึ้งนะคะ แล้วก็ตัว กระจังหน้านะคะ เลือกสีได้ตัวกระจังหน้าตรงนี้นะ ที่เป็นฟอนต์ FORD นะคะ เลือกเป็นสี two-tone ได้ สีดำตัดสีขาว สีแดงได้หมดนะคะ ไฟ LED 3 จุดด้านบนนะคะ ที่เราเห็นเป็นสีส้มตรงนี้นะคะ สามารถเลือกเป็นสีขาวได้ลูกค้าเลือกได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ น่าจะดุดันแบบนี้เลยนะคะสำหรับฝากระโปรงนะคะ ใส่อะคริลิกเข้ามานะคะลูกค้าเลือกเป็นสีดำก็ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่ารถกันสีดำเนาะใส่ครอบไฟหน้ามาเรียบร้อยใส่ชุดแต่งมาเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูล้อแม็กกันค่ะ ฝากระโปรงนะคะ จะเป็นทรง Power Dome นะคะ มาพร้อมกับ Aerodynamic นะคะรูลมนะคะ ในการขับขี่นะคะนี่ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ขับสนุกขับมันด้วยนะคะสำหรับด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วหรือว่า 5.5 ลูกค้าเลือกได้นะคะ ชุดแต่งนะคะ ใส่แม็กเข้ามาขอบ 20 ค่ะ ยาง AT สามารถวิ่งได้ทั้งต่างจังหวัดและในกรุงเทพลายแม็กเป็นลายมาเวลนะคะคลิปเงินคลิปเงินคลิปแดงคลิปทองคลิปดำได้หมดนะคะ ลูกค้าเลือกมาเลยนะคะยางซูแม็กอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ต่างจังหวัดวิ่งได้พื้นเรียบพื้นขรุขระได้หมดเลยนะคะ ยางนะคะจะเป็นซีรีส์ 275/55 R20 ซึ่งเป็นขอบ 20 นั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องยกนะคะ เพราะว่าเราใส่ยาง 275 เข้ามา สำหรับปีกนกนะคะ เป็นอิสระแบบ 2 ชั้น เสริมเหล็กกันโคลงนะคะ ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงล่างยังเป็น twin tube แต่ว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการบรรทุกและการ ขับขี่ได้ดีเยี่ยมเช่นกันนะคะ หน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะ เดี๋ยวลุงจะพาไปดูด้านหลัง ก่อนที่จะไปด้านหลังเราไปด้านข้างก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นซิงเกิลเทอร์โบนะคะ แบตเตอรี่เป็น AGM แบบ 80 แอมป์นะคะ แล้วก็ตัวพัดลมไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ใช้ระบบ delay นั่นเองนะคะ สำหรับบันไดข้างนะคะ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานเลยนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะเลยนะคะนุ้งจะรีบรีวิวนิดนึงนะคะ อาจจะแบบรีบๆร้อนๆลนๆนิดนึงเพราะว่าพนักงานกำลังเข้าออกเลยนะคะ แต่ว่าแสงกำลังดีเลยเอามาให้ชม นอกสถานที่แบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ลูกค้านะคะ เลือกเป็น Ranger นะคะสาดมาถึงท้ายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น basic เลยนะคะ ลูกค้าที่คิดลายไม่ออกพี่ขอใส่ลายนี้ไปก่อนนะคะ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนลายก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับกันสาดใส่มาเรียบร้อยเลยนะคะ 4 ประตูนะคะ ของแท้เบิกศูนย์นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงกระจกมองข้างค่ะ ฟิล์มนะคะ เป็นเซรามิกรอบคันเลย สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ 40 60 80 นะคะ บางมือจับใส่มาเรียบร้อยนะคะ กันรอยนั่นเองนะคะสำหรับตัว roll bar นะคะ เป็น GT Outlander เหล็กทั้งเส้นแต่น้ำหนักเบาใช้งานได้นะคะฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ เติมดีเซลนะคะB7 นะคะ แนะนำเลยไม่ต้องพูดเยอะ ใครมี กำลังนิดนึงก็เติมพรีเมียมไปเลยค่ะ ช่วงล่างนะคะที่เราเห็นนะคะ จะเป็นโช้คแบบไขว้ตรงนี้ก็ตอบโจทย์การขับขี่มากๆเลยนะคะแชสซีนะคะแล้วก็แหนบเป็นแบบสี่เส้นแผ่นบางรับน้ำหนักได้มากกว่า 1 ตันขึ้นไปนะคะ สำหรับด้านหลังค่ะ ไฟนะคะ เราใส่ครอบไฟท้ายเข้ามานะคะ เป็นไฟเดิมที่มาจากโรงงานค่ะ ใส่ครอบไฟท้ายเพิ่มกิมมิคให้กับตัวรถนะคะ บันไดท้ายมีให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้รับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโล สำหรับด้านท้ายเลยนะคะกันชนที่มาจากโรงงานสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็มีไฟ2ป้ายทะเบียนสำหรับฝาปิดท้ายนะคะ จะเว้นโลโก้ให้นะคะ ตัวโลโก้จะมาพร้อมกับกล้องกะระยะจอดค่ะ ทำงานควบคู่กับหน้าจอด้านใน 10.1 นิ้วนะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 สำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น liner แท้เบิกศูนย์นะคะ เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เราถอดออกนะคะ ก็จะให้ลูกค้าเก็บกลับบ้านไปด้วยนะคะ เอาไว้เปลี่ยนเป็น spare นะคะ เดี๋ยวรุ้งจะพาชมด้านในค่ะ สำหรับด้านในนะคะ เป็นสีที่นั่งนะคะเบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นั่งสบายนะคะ ตากแดดก็ไม่ร้อนนะคะทำความสะอาดง่ายต้องบอกเลยนะคะ ตัวนี้ Airbag 6 จุดนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ใช้งานได้จริง ถึงแม้ว่าลูกค้าจะอยากหุ้มหนังนะคะ แต่ว่า Airbag ก็ยังทำงานให้ปกติเช่นกัน เดี๋ยวไปดูหน้าจอด้านในค่ะ ต้องบอกเลยว่า Ford เขาให้มาเต็มนะคะ กับราคารถนะคะ 889,000 บาทดูหน้าจอนะคะ ว้าวเลยนะคะหน้าจอ 10.1 นิ้ว Sync 4A Android Auto สามารถเชื่อมต่อ Ford หาใช้งานสั่งงานผ่านมือถือนะคะ ด้านล่างมีช่องชาร์จไฟให้ 2 ช่องนะคะ เกียร์เป็น6 speed อัตโนมัตินะคะ แล้วก็เบรกมือเป็นแบบคันโยก พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า 100%ปรับได้ 4 ระดับ หน้าจอหลังพวงมาลัยอึ๊บนะ สำหรับหน้าจอหลังพวงมาลัยเป็นภาพสีภาษาไทยแจ้งการใช้งานของตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าแจ้งละเอียดมาก <laughs> นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมคะ น้ำมันเครื่องจริงๆแล้วทุกคนอาจจะมองว่ามันก็พื้นฐานนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ลุงมองว่ามันแจ้งละเอียดมากโดยตรงนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ ตั้งค่าเซตค่าได้เลยนะคะ กดขึ้นกดลงนะคะ นี่นะคะ ไม่คาดเข็มขัดหรือว่านี่นะคะ ความร้อนนะคะเห็นไหมคะ แจ้งหมดแจ้งละเอียดมากๆนะคะ หรือใครอยากตั้งค่าก็เซตได้เลยนะคะสำหรับ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจแบบ รีโมทแบบไขนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ให้ไป2ดอก ตัวนี้นะคะกุญแจรีโมทแบบไขนะคะ นี่เราจะติดเลขเครื่องไว้ว่ากันลืมนะคะเพราะว่ารถมีหลายคันนะคะ อ่ะสำหรับการตกแต่งภายในนะคะ เริ่มจากด้านคอนโซลหน้าก่อนนะคะ จะเป็นสีดำกิมมิคคือตัวสีเทาแลมโบอ่ะตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงช่องแอร์ จะให้มาเฉพาะรุ่นนะคะ ตัว XLS เท่านั้นนะคะ XLS นะคะ มีความใกล้เคียงกับตัว XLT และ XL Plus นั่นเองนะคะสำหรับด้านในนะคะ กว้างมากๆนะคะ เบาะนะคะยังปรับได้แต่ว่าอาจจะเป็นปรับ manual นิดหนึ่งนะคะสำหรับแผงไฟนะคะ ตัวนี้มีในโหมด auto นะคะสำหรับแผงประตูค่ะ มือจับจะเป็นแบบนี้นะคะ มีฉลุด้านข้างนิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ DBL XLS ของเราคันนี้นะคะ หล่อและดุดันบอกแล้วนะคะว่าใครนะคะไม่แต่งเราแต่งนะคะ จัดได้ทุกแบบนะคะ ชอบชุดแต่งชุด Y ชุดฮอกชุด Raptor Victor นะคะ จัดให้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 0%พร้อมชุดแต่งใครสนใจ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็จะได้โปรดีๆแบบนี้เลยค่ะ